คลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับตัวลำโพง Dope นะครับลำโพงขนาดใหญ่นะครับที่มาพร้อมไมค์ในตัวนะครับรุ่น Extreame Boom นะครับตัวนี้กำลังขับ 200 วัตต์เลยนะครับตามสเปค มาพร้อม driver ลำโพง 3 ทางนะครับที่มีทั้ง Tweeter มีทั้ง Mid Range แล้วก็มี Woofer นะครับ 1 ดอก วางตำแหน่งลำโพงก็คล้ายๆพื้นฐานคล้ายๆเหมือนกับตัวW King D20 นะครับแต่ตัวนี้มาพร้อมแบตที่ระบุว่าความจุ 30,000 มิลลิแอมป์นะครับกันน้ำแบบ IPX6 นะครับออปชันการใช้งานก็เรียกว่าเพียบเลยนะครับทั้ง SD card ทั้ง USB นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวกล่องนี้ต้องบอกว่าหนักมากนะครับตอนที่ผมหยิบมาแล้วก็ ยกขึ้นมาตรงนี้ครับ โอ้โหหนักเอาเรื่อง นะน้ำหนักใช้ได้เลย ก็จะมีกล่องตัวนี้นะครับก็จะมีคู่มือ อยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นรีโมทนะครับ หาสำหรับใส่รีโมท ตัวรีโมทก็ โดยพื้นฐานผมไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมผ่านไปเลยแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของการร้องเพลงนั้นก็เป็นออปชันเสริมครับซึ่งผมไม่ได้ใช้นะครับแต่ก็จะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ อุปกรณ์นั้นจะมีสาย USB A USB C มาให้ด้วยนะครับ1เส้น แล้วก็ USB C USB C 1เส้น แล้วก็มี AUX 3.5 1 เส้นนะครับตัวนี้ ชาร์จแบต ผ่าน USB C นะครับ ไม่มีสาย AC นะครับ แล้วก็ USB C ที่ให้มานี้ก็คือใช้สำหรับในการเชื่อมต่อสำหรับในการเสียบฟังเพลงได้ด้วยนะครับเป็นต้องการแบบต้องการไฟล์ลด rate หรืออะไรประมาณนี้สามารถที่จะ AUX เข้า USB C ได้แล้วก็ AUX เข้า 3.5 ได้นะครับ ก็มีคู่มือมาให้นะครับคู่มือการใช้งานนะครับแต่ว่าไมค์ โอเคไมค์อยู่ตรงนี้ครับเจอละ มีข้อความนะครับว่าโดบนะครับ ยี่ห้อเลยนะครับ มีมาให้2อันนะครับ ว้าวตัวลำโพง ต้องบอกว่าตัวลำโพงใหญ่มากนะครับ แกะมาเห็นมิติแรก ผมว่าผมเห็น boombox สีนี่ว่าใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ดูอ้วนกว่าอีกนะครับ ตัวไมค์ก็ถือว่าเป็นไมค์ลอยนะครับชาร์จแบตผ่าน USB-C ได้เลยนะครับ body พื้นฐานเป็นพลาสติกนะครับหูหิ้วตรงนี้ ผมว่า ใหญ่นะครับใหญ่ ค่อนข้างที่จะใหญ่ สำหรับผมนะเกินมือไปหน่อย ผมว่าตรงนี้ใหญ่เกินไปหน่อยนะครับ ตัวพื้นฐานตรงนี้เป็นผ้าทอนะครับ นี่ครับแล้วก็มี passive 2ด้าน ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดใช้งานนะครับ มีปุ่ม power ปุ่ม M ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่าโหมดในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB-C SD card นะครับ ในเรื่องของการเล่นเพลง AUX 3.5 นะครับนี้ก็เป็นปุ่ม ไฟนะครับ เปิดปิดไฟได้ ลดเสียง เล่นเพลง เพิ่มเสียง ปุ่ม เรื่องของการใช้ไมค์ อันนี้เป็น EQ EQ ในที่นี้ไม่ใช่ว่าปรับ EQ นะครับ เป็น EQ ในตัวของตัวลำโพงนะครับ แค่เลือก 2 โหมดเท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นโหมดที่มีเบสกับโหมดที่ไม่มีเบสนะครับ ก็คือโหมด normal กับโหมด deep bass นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นปุ่ม ในการเชื่อมต่อ pairing 2 ตัว หรือการปล่อยสัญญาณบลูทูธนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งของสถานะไฟแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ลองเปิดเครื่องดู เป็นประมาณนี้ ครับ อันนี้สัญญาณไฟกระพริบเพื่อต้องการ pair บลูทูธอยู่นะครับ ตรงนี้สถานะแบตมีประมาณ 4 เม็ด เดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของ passive นะครับ จะเป็นเรื่องของโหมดไฟได้ด้วยนะครับ กดดูนะครับ มีไฟก็จะ เปลี่ยนเฉดสี นะครับ ประมาณนี้ ก็จะ ตรงนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เป็นสัญลักษณ์โลโก้ของตัว Dope นะครับ ออกแบบเป็นตัว D นะครับ สัญลักษณ์คล้ายๆตัวโน้ตดนตรีนะครับ ตัวนี้กรณีที่เราต้องการปิดไฟ กดค้างไฟก็จะดับนะครับ เมื่อเราเปิดก็กดค้างนิดหนึ่งไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ก็ไฟมีเหมือนกัน2ด้านนะครับ เหมือนกัน2ด้านเลยนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น ช่องเชื่อมต่อนะครับ ที่พอร์ตเชื่อมต่อก็จะมีหลักๆรูในการเสียบไมค์ได้ด้วยนะครับ เสียบสายกีตาร์ได้ด้วยนะครับ เป็น 6.5 นะครับ ตรงนี้เป็น SD card นะครับ แล้วก็ AUX 3.5 ได้ ส่วนตรงนี้จะเป็น USB-C นะครับ ในเรื่องของการเสียบสายสัญญาณ OTG นะครับ เพื่อในการเชื่อมต่อสัญญาณแบบเราต้องการฟังเพลงผ่านคอมหรืออะไรเงี้ยครับ หรือไฟล์แบบ lossless อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตผ่าน USB-C นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของออปชันการใช้งานด้านหลังนะครับ ตัวลำโพงหนักเอาเรื่องครับ น้ำหนักเรา 7 กิโลกว่านะครับ แล้วก็ฐานด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มยางแบบเหมือนอารมณ์เหมือนขาตู้เลยนะครับ 4 จุดนะครับ เป็นยางแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าแข็งแรงนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งความสูงของตัวนี้ก็จะลอยขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ จะเห็นว่าเป็นแนวเส้นตรงนี้ บริเวณโลโก้นะครับ ก็จะเป็น ผิวยางสีส้มนะครับ ตัดกับสีดำผมว่าสวยดีนะครับ ตรงนี้ หูหิ้วตรงนี้ก็จะมีข้อความว่า Extreme Boom นะครับ ทีนี้จะลอง test ไมค์ดูนะครับ
Microphone on.
เห็นไหมครับ กดปุ่มปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อว่าไมโครโฟน on นะครับ ถ้าเราปิดก็
Microphone off.
ปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม EQ ที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับ ว่ามี2โหมดนะครับ ก็คือโหมดปิดเบสโหมดเปิดเบส
Bass mode.
พอเราเปิดจะเป็นสีเขียวนะครับ บอกว่า Deep Bass พอเรากด
Standard mode.
ก็เป็นโหมด Standard Mode ปกตินะครับ ไฟสีน้ำเงินนะครับ
Bass mode.
เห็นไหมครับ
Standard mode.
อันนี้คือ เดี๋ยวลองดูระบบไมค์ดูนะครับ
Microphone on.
ตัวไมค์ เป็นไมค์ลอยนะครับ เดี๋ยวลองดู โอ้มีเสียงด้วย
Test
โอ้เสียง ดังเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าปรับ Echo อะไรได้ยังไงนะครับ
ตัวไมค์ไม่แน่ใจนะครับ สามารถ โหลด น่าจะปรับแยกจากรีโมทได้นะครับ
น่าจะปรับแยก โอเค ก็ถือว่าเป็นเอาว่าไมค์ใช้ได้แล้วกันนะครับ
ผมไม่ได้ test ไมค์แล้วกันนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ใช้นะครับ สำหรับคนที่ร้องคาราโอเกะก็ไปลองใช้ดู
กดปิดก็กดค้างมันก็จะดับนะครับ ตัวไมค์นะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ตรงนี้ผมก็ไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับ เพราะว่าไมค์ค่อนข้างที่จะ Echo อะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะมีลูกเล่นที่รีโมทได้นะครับ เท่าที่ดูนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนในเรื่องตรงนี้ผมก็
Microphone off.
ปิดโหมดไปแล้วกันนะครับ ถ้าเราปิด off นะครับ ตัวไมค์จะลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เปิดไมค์ขึ้นมาแล้วนะครับ โลโลเห็นไหมครับ ก็จะไมค์ก็ถูกปิดนะครับ อันนี้สถานะขึ้น ถ้าเราเปิด
Microphone on.
พอเราเปิดไมค์เสียงก็จะเข้ามาละเห็นไหมครับ
Microphone off.
อันนี้สามารถปิดนะครับเพราะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีในเรื่องของไมค์ก็จะมีค่าแบตเตอรี่บอกนะครับ สามารถชาร์จผ่าน USB-C ได้ ตัวไมค์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่า มีเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมน็อตนะครับ คล้ายๆ เวลาวางก็จะป้องกันการกลิ้งนิดหนึ่งนะครับ ตัววัสดุถือว่าตัวไมค์มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้ไมค์ลอยมา 2 ตัวนะครับ ในราคา 7,000 บวกลบนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่ามันมีรายละเอียดในคู่มือนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคาราโอเกะหรือว่าการใช้ไมค์ในเรื่องของการรีโมทอะไรพวกเนี้ยในเนี้ยบอกยิบย่อยมากนะครับ แม้แต่สเปคในเรื่องของการ sound effect ต่างๆ ก็มีมากเลยนะครับ ในนี้ผมก็ ผ่านไปแล้วกันครับ ผม ไม่ค่อยถนัดในเรื่องตรงนี้นะครับ แต่สเปคในคู่มือเนี่ยระบุไว้เลยนะครับ ว่าเป็นลำโพง 3 ทางนะครับ จะมี Tweeter 2 ดอก มี Mid Range 2 ดอก แล้วก็มี Woofer 1 ดอกนะครับ เป็นทรงรีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รูปแบบการ front ในการรูปแบบคล้ายๆวางเหมือนตัว W King D20 แล้วก็เหมือนตัว Boombox 3 นั่นเองนะครับ รองรับการใช้งานประมาณ 20 ชั่วโมงบวกลบอะไรประมาณนี้นะครับ ชาร์จผ่าน Type C นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จราว 2 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็น Bluetooth 5.3 รองรับย่านความถี่ที่ 50-20,000 เฮิรตซ์ น้ำหนักตัวลำโพง 7.6 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นอกจากเป็น Bluetooth 5.3 แล้วยังเล่น SD card ได้ด้วย แล้วก็เล่น USB Flash Drive ได้นะครับ เดี๋ยว มาลองฟังเสียงกันดูครับว่าเป็นประมาณไหน
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in a cloud,
Bass mode.
not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money,
Standard mode.
I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding.
Bass mode.
'Cause you got me holding.
Yeah. <laughs> Unknow Brain, Marvin Divine.
I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got 'em hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
I know that I gotta stay away from all your games.
Bass mode.
Find somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Standard mode.
So now I gotta say goodbye.
Bass mode.
Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it. You so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Standard mode.
So now I gotta say goodbye.
Bass mode. Standard mode. Bass mode. Standard mode.